สวัสดีค่ะ ที่ได้เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันก็คือผาหล่มสัก ก็คือก็คือผาหล่มสักที่ที่ไกลที่สุดที่พวกเราได้มาถึงในวันนี้นะคะ
ทางนี้เลย
ที่เห็นอยู่ทั้งสองคนก็คือหญิงและก็อ้อมขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อ่าอ้อมเป็นไงมั่ง
เหนื่อยมาก
<laughs> อ่ะคนต่อไป
เหนื่อยน้อยกว่าเมื่อวานแต่ก็ปลื้มสุดๆค่ะกดชิงครั้งแรกเลย ได้ยัง
ต่อไปนี้เราจะ ไปสัมภาษณ์ ดารา ที่มาจากเอเชียที่โด่งดังมากค่ะคือเรนนั่นเอง อันยองฮาเซโย <laughs> ชื่ออะไรชื่ออะไร
ต้นปาล์ม
เป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อยปวดขา
จริงเหรอ แต่ขอขอซูมสภาพชุดนิดนึงนะคะ ยิ่งกว่าไปเดินแบบ เห็นไหม
เท้าเละมาก
จริงเหรอพรุ่งนี้ก็กลับกันแล้วเนาะอ่ะคนต่อไป คนต่อไปคนนี้ แหมกินอะไรเยอะ เดี๋ยวกันดิ
ยังกินอยู่เลย
จริงเหรอ
จริงจริง
เฮ้ย
เราเติมพลังด้วยโฮมี่
ต้องต้องขอบอกว่าคนนี้เดินขึ้นภูมาคนแรกแล้วก็ไม่เคยที่จะรอเพื่อนๆ
เรานึกว่าเพื่อนๆขึ้นมาถึงหมดแล้วเราก็เลยเดินขึ้นมาแหม
หรอ แหมคนต่อไปนี่ต้อง เราต้องติดตามเลยนะคะเพราะว่าคนนี้เนี่ย สำคัญจริงๆเพราะว่าเขา standby รอไว้แล้วที่ฉากหลัง <laughs> เราเรารอไปดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นใคร จาก background จะเห็นได้ว่าเขาเป็นชายหนุ่ม มาดแมนอกผายไหล่ผึ่ง ไม่รู้ว่าหันหน้ามาแล้วจะหล่อขนาดไหนโอ้สวัสดีค่ะ
นับก่อนครับหนึ่งสองสาม
<laughs>
อ่า
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้สุดยอดเลยครับ
หรอไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยทริปนี้เนี่ย
สุดยอดทริปนี้ได้เข้าป่าปิดรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ได้เดินน้ำตก
อืม อืม
ซึ่งแบบมีมีสิ่ง มีชีวิตหลายอย่าง
พูดแต่ชื่อวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับ เป็นพวกยูติคูเรียนะครับ
<laughs>
เลยพืชกินแมลง แล้วก็พ่อค้าพ่อแกงลิง
จะรู้จักไหมเนี่ย เออโหแล้วนี่ทำอะไรเนี่ยหย่อนขาอันเรียวงามลงไป
ไป ตอนนี้กำลังเอาขามาสัมผัสกับบรรยากาศ รอบชั้นบรรยากาศของผาหล่มสักนะครับว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่
อือหือ อืมหน้าผานี้น่ากลัวเนาะ นี่แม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 ่อันนี้คือต้นไม้อันลือเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอรูปหน่อยครับ
<laughs> ขอโทษขอจบการ สัมภาษณ์แค่นี้นะคะเพราะว่า <laughs> โอเค ค่ะก็ คนที่ไม่ได้มานะ ก็ถ้าเขาหน้าก็มาด้วยกันละกันเนาะบ๊ายบาย